ก็
กระแสดีมาก
ถือว่าเกินคาดมากๆนะครับนกก็กราบขอบพระคุณนะครับแฟนๆนะครับหมอลำเสียงวิหคนะครับที่เมตตาแล้วก็คอย support นะครับแล้วก็ที่เชียร์แล้วก็แชร์เพลงให้ลูกสาวอ๊ะอายด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างลูก พูดถึงความรู้สึกนิดนึง
เดี๋ยวศิลปินทานข้าวได้เลยนะครับ
รู้สึกดีใจค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทานข้าวได้เลยนะครับ
ที่พ่อๆแม่ๆเอ็นดูหนูค่ะ
ขอบคุณยูทูบเบอร์นำโดยเฮียเล่กับเฮียหยองมามวนกันตั้งแต่เมื่อคืนเนาะครับเนาะ
ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยปั่นวิวให้อีหล่าด้วยค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ให้น้องคะพ่อนก
คือจริงๆแล้วนกก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีนะครับอันนี้คือก็อยากถามคุณบิ๊กเหมือนกันว่าคิดยังไงถึงแต่งเป็นเพลงนี้ออกมาเพราะว่านกบอกว่าเอาเพลงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับอุดรธานีนะครับเพื่อเราอยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเมืองอุดรนะครับแล้วก็อาจารย์บิ๊กก็ได้แต่งเป็นใจเสาะบนเกาะนาคีออกมานะครับผมก็ถือว่าลงตัวมากๆครับเคยคิดเล่นๆว่าอยากให้เป็นเพลงเกี่ยวกับพญานาคแต่ด้วยที่ว่าคำชะโนดมีมีบทเพลงหลายๆบทเพลงให้แฟนๆได้ชมได้ฟังกันแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นบทเพลงใหม่ใจเสาะบนเกาะนาคีก็ถือว่าเป็นการดึงดูดให้แฟนๆหรือว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับไปเที่ยวนะครับผมที่เกาะนาคีนะครับที่ท่ามะนาวบ้านดุงด้วยครับครับ
ครับอาจารย์แบกครับข้าวสารวันเดอร์แลนด์
ค่ะ
ผม
ไม่ถึงเดือนสองล้านวิว อันนี้คาดหวังไว้ไหมคะว่าสักเท่าไหร่เราอยาก
ก็ไม่ได้คาดหวังค่ะ ก็ขอให้พ่อๆแม่ๆเอ็นดูอีหล่าส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ
ครับ <chuckles>
เอ้ยขอขออนุญาตถามนิดหนึ่งมันจะเพลงน้องก็ดังเขาจะมีเปรียบเทียบกับน้องยูกินิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอออันนี้ในในความรู้สึกของพ่อนก
นกมองว่าอ่าเป็นคือ character ของน้องก็คือคนละแบบคนละแนวอยู่แล้วนะครับผมผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
อืมค่ะ
เอฟ ซีบางส่วนหรือว่าบางคนนะครับที่เอาไปเปรียบเทียบแต่นกมองว่า
ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวนะครับ ลุยกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้กับ
สนับสนุนน้องๆทั้งสองดีกว่านะครับไม่ต้องเปรียบเทียบใครทั้ง้นั้นนะครับคือ
ทีมผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับโอ เฮียหน่อยหมอลำไอดอลเฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์
เด็กมีความสามารถเด็กมีพรสวรรค์นะครับเราก็เป็นผู้ใหญ่เราก็สนับสนุนเด็กดีกว่าทั้งสองคนครับนกมองแบบนั้นมากกว่าครับผม
น้องอาอายค่ะตั้งแต่มาอยู่กับพ่อนกหนูรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณโอกาสจากคุณพ่อนกพงศกรหลาย ๆ ด้วยค่ะ ที่เฮ็ดให้อีหล่ามีชีวิตที่ดีค่ะ
ไม่รู้ว่า มีใครถือหัวไมค์อมรินทร์ติดไปหรือเปล่าครับ
ตอนตอนนี้คือเป็นพ่อลูกคู่บุญไปละ
รบกวนหน่อยนะครับ
นี่จะ กลายเป็นพ่อลูกคู่บุญไปแล้วก็คือเหมือนแบบเกื้อหนุนกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เรามีแผนอะไรใหม่ๆหรืออะไร
ก็ตอนนี้นกก็มี plan ครับคืออยากเก็บเงินช่วยเขาเล็กๆน้อยๆอยากให้ลูกสาวมีบ้านเป็นของตัวเองอยากให้ลูกสาวมี
ครับ ขออนุญาตนะครับ นักเรียนทุกท่านนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ
อ่า มีอนาคตที่สวยงามใช่ครับอยาก
ร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับ
ให้เขามีเงินเก็บ คืออนาคตของเขาอะครับเติบโตมาแล้วก็จะได้สบายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
วันนี้นะครับ ผมก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานกับ
ตอนนี้พ่อนกดูแล
การบวงสรวงละครคายอ้อนะครับ
ดูแลอะไรน้องบ้าง
วันนี้ก็
ก็
ส่วนไหนบ้าง
มีแขกผู้ใหญ่หลายๆ
ดูแลทุกอย่างครับก็มี
ท่านหลายๆหน่วยงานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ขอชื่นชมนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
<laughs> ก็ทุกอย่างเหมือนลูกตัวเองเลยครับ
ที่มีส่วนร่วมวันนี้
เรื่องเรียนเลยวะคะ
อะไรครับ
นะครับขอบคุณบอสโจ
ตั้งแต่เรื่องเรียนเลยใช่ไหม
ครับตั้งแต่เรื่องเรียนแล้วก็เรื่องทำงาน
นะครับ
การแยกแยะการเรียนกับการทำงานครับแล้วก็
ก่อนหนึ่งนั้นต้องขออนุญาตด้วยนะครับ
การวางตัวการใช้ชีวิต
ที่บอสโจนะครับไม่ได้จับมือถือแขนทุกท่านไม่ได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
นะการอยู่การกินก็จะมีพี่นุช่วยด้วยแล้วก็ มี
ขอประทานอภัยด้วย
พี่ๆนะครับมีพี่ๆแม่ๆในในครอบครัวเสียงวิหค
เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นงานหลัก
คือต่างคนก็ต่างเอ็นดู
นะครับ สิ่งไหนขาดตกบกพร่องนะครับในการต้อนรับ
ต่างคนก็ต่างเอ็นดูน้อง
นะ ไม่เป็นการส่วนตัวขอประทานอภัยด้วย
ช่วยช่วยผมดูแลลูกอะครับ คือ
นะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับดูแลทุกอย่างครับ
แบ่งเวลาเรื่องเรียนเรื่องทำงานของเราไงเพราะว่างานก็เริ่มเยอะมากขึ้น
ที่อยู่ตรงนี้ ร่วมรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับร่วมโต๊ะจีนเลย
คือในช่วงของงานนะครับก็จะมีถ้าวันไหนที่เราแสดงไม่ไกลมากประมาณร้อยกิโลเนี้ยก็จะไปกลับ
นะครับพี่น้อง สำหรับเวทีตรงนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับโดยบอสโจยมนินทร์
ไปกลับแต่ถ้าวันไหนมันไกลอย่างเช่นไปรำอยู่ที่กรุงเทพนะครับรำที่กทมก็ จะมีการเรียนทางออนไลน์บ้างครับ
พร้อมทีมงานนะครับ
ส่งงานทาง iPad
หลายท่านหลายคนนะครับที่ก่อตั้ง
ครับผม
นะครับเริ่มตั้งแต่คุณพ่อสงกรานต์นามวงศา
ตัวน้องน้องอาอายคือไหวไหมคะลูก
คุณแม่สุภาพนะครับคณะครอบครัวนะครับ
เรียนด้วยหนูแล้วก็งานมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูหนูแบ่งเวลายังไง
ขอมีความ
ก็
เจริญนะครับในภายภาคนั้นนะ
ไหวค่ะ
ค่ะ
ครับ ขอให้ละครของเฮาพี่น้องนะครับละครไคอ้อนะครับ
มันหนักไหมลูกมันหนักไหมคะ
อะไรนะคะ
ปังปังดังๆเป็นพันพัน
มันหนักไหมเรื่องการเรียนด้วย
ก็ไม่ค่อยค่ะก็
ล้านนะครับ เหมือนกับเฮียหน่อยนะครับแล้วก็บอสโจที่ได้
ครูสนับสนุนอยู่ค่ะ
เอ่อทุกวันนี้คือเราสนุกเรา happy
พูดคุยต่อหน้าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เรามีความสุขที่ได้ทำงานตรงนี้ใช่ไหม
วันนี้ขอขอบคุณ
เพราะว่ามันคืออาชีพที่หนูรักค่ะ
หลายๆท่าน หลายๆคนด้วยนะครับที่ได้มีส่วนร่วมนะครับบันทึกภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอ่อแล้วก็อันนี้มีแผนของน้องยังไงต่อไหมคะ
ตอนนี้ก็มีแผนครับอยากอ่ากำลังจะทำซิงเกิลใหม่กำลังให้อาจารย์บิ๊กแต่งเพลงให้อยู่นะครับเป็น
นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับสามารถ บันทึกภาพได้นะครับวันนี้ก็ได้รับจาก
คือก็อยากปล่อยให้ต่อเนื่องให้แฟนๆได้ชมผลงานเขาให้ต่อเนื่องครับ
เกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านหลายๆคนนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับในการ
พ่อนกถามถึงดราม่านิดหนึ่ง
ร่วมงานตรงนี้นะครับขอบคุณน้องชายสุดหล่อนะครับขอบคุณหลายๆท่าน
เรื่องเงินเดือนที่ว่าหายไปสิบห้าล้านบาท ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็
เรามีมาตรการอะไรเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็อยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่ครับก็คือสืบต่อพยานต่างๆอยู่นะครับก็
ทนายเอกับมา หัวจะเห็นหนาเพื่อนป้ากินเขานั่นทนายเอ
จริงๆแล้วตัวนกก็ไม่ได้คาดหวังที่จะได้คืนนะครับแต่ว่าก็อยากให้จับคนร้ายได้เฉยๆแต่ตอนนี้ก็
นะครับ โปรดิวเซอร์ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เตรียมเพลงขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเพลงประกอบละคร
ยืดเวลามานานพอสมควรนะครับ
นะครับท่านทนายเอนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
รายการต่อไปนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะ
เอ่ออนาคตเราแผน
พูดคุย
เสียงวิหกไว้ยังไงบ้าง
เกี่ยว
ฝาก
อนา
กับนะครับ
ให้ฝากผลงานได้เลยค่ะ
นักแสดง
ครับก็ฤดูกาลปีที่ห้าครับ
แล้วก็
ก็วาง
ผ่านผลงานเพลง
อ่าวางแผนผลงานไว้แบบ
เร็วๆนี้นะครับ ผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนะครับ
ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุ่มทุนสร้างมากๆ ขอฝากผลงานไว้กับแฟนๆด้วยนะครับ ฤดูกาลปีที่ห้านะครับแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชว์เรื่องของอ่ารูปแบบการแสดงแล้วก็เรื่องรับเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นด้วยนะครับฝาก
ขอบคุณไปยังอุ้มอิ่ม ข่าวกระแสด้วยนะฮะ
เจ้าภาพทุกๆท่านด้วยนะคร
พี่ท็อปัสราวุธด้วยนะครับส่งลิงมาจากกรุงเทพ
บ